สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
วงการบันเทิงกระทบเต็มๆจากพิษโควิด สิบเก้า
ฟรัง นรีกุลโดนถล่มหนักหลังทำคลิปเป็นแฟนกับน้องชายแท้ๆ
วิกตอเรียเบคแฮมพาลูกสาววัยเจ็ดขวบนวดหน้าทำสวย
สวัสดีครับผมเต๋าสมชายเหมกันนะครับก็ขออวยพรนะครับให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับสุขที่สุดและสุขตลอดไปสุขทุกวันทุกคืนสุขสันต์วันปีใหม่ครับ
สวัสดีนะครับสุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงครับสวยและรวยมากทุกคนครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
มาพบกับเราสองคนนะครับ พี่ปูเป้และผมซันนะครับ แล้วก็ต้อนรับคุณผู้ชมทั้ง สาม แพลตฟอร์มของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง True Insight เอช ดี ทาง True for You รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยนะครับ
สัปดาห์สุดท้ายประจำปีนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ bye bye กันไป ก็หวังว่าเรื่องอะไรที่ไม่ดีไม่ดีโดยเฉพาะไวรัสร้ายๆเนี่ยก็จะต้องไปด้วยนะคะเราจะต้องแบบว่ามุ่งมั่นมากช่วงนี้ก็อาจจะต้องใช้ชีวิตกันแบบเหมือนช่วงกลางปีสักนิดนึง
อืม ครับผม ใช่ครับ
นะคะ มาพูดถึงเรื่องของคอนเสิร์ตที่มีการเลื่อนจากโควิด สิบเก้า นะคะ อย่างคอนเสิร์ตของกามิกาเซ่ล่าสุดค่ะหวายก็บอกว่าแฟนๆ ก็เตรียมนับวันรอกันได้เลยนะคะ เพราะมีการเคาะออกมาแล้วค่ะ หลังจากเลื่อนหนีโควิด สิบเก้า มานานนะคะ ล่าสุดคอนเสิร์ตกามิกาเซ่ปาร์ตี้ สองพันยี่สิบ เตรียมกำหนดวันเล่นจริงแบบไม่มีเลื่อนให้สาวกกามิกาเซ่มาเตรียมสนุกในคอนเสิร์ตแบบเต็มที่กันได้แล้ว โดยหนึ่งในศิลปินที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้อย่างหวาย ปัญญริสา หรือที่ทุกคนคุ้นเคยกันในนามหวายกามิกาเซ่ก็ได้ออกมาเผยให้ทีมข่าวทราบค่ะว่าตอนนี้ตัวคอนเสิร์ตก็มีความคืบหน้าเยอะเลย ส่วนตัวก็เริ่มที่จะฟิตซ้อมเพื่อเตรียมขึ้นเวทีแต่ยังไม่อยากจะบอกอะไรมาก เดี๋ยวกลัวไม่เซอร์ไพรส์ค่ะ
รูปนึง คือไม่อยากไม่อยากให้ทุกคนตื่นเต้นเกิน เพราะว่ารอบทุกรอบที่แล้วคือมันใกล้มากแล้วทุกคนแบบว่าตื่นเต้นไปแล้ว แล้วตอนนี้ทุกคนแบบฮึแต่ว่าทุกคนตื่นเต้นใหม่ได้นะหวายรับประกันว่ามันใกล้กว่าที่ทุกคนคิด
อืม เรียกได้ว่ารอบนี้มีแบบมูลความจริงว่าจะเกิดขึ้นแน่นอน
เกิดขึ้นแน่นอนค่ะหวายรับประกันทุกคนได้เลยนะคะ คือที่จริงเขาก็บอกมาว่าอุบอุบไว้หน่อย แต่ว่านี่ก็เหมือนจะบอกไปหมดเลย <laughs> ค่ะ แต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าเตรียมใจรอเลยนะ เตรียมใจรอ เพราะว่าอุบอุบก่อนกำลังจะบอกว่าโชว์
อุบไว้อาๆ เอาเป็นว่าเราฟิตซ้อมมากแค่ไหนสำหรับการเตรียมขึ้นเวทีครั้งนี้
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะยังไม่ได้มีซ้อมรวมแต่ว่าในส่วนของใครที่ต้องทำอะไรกันเองบ้างเนี่ยก็จะรู้ในส่วนของส่วนหวายหวายก็จะรู้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
จะคอยซ้อมเองก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ซ้อมเยอะมากเพราะว่าตื่นเต้น
ทราบว่าเราจะได้ขึ้นเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้าง?
ความรู้สึกแรกก็อ่าตื่นเต้นค่ะแล้วก็ตกใจเพราะว่าเหมือนเราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีวันคล้ายๆวันเนี้ยเหมือนแบบเราพูดกันด้วยกันกับเพื่อนๆทุกคนในคามิกาเซ่อยู่แล้วว่าเมื่อก่อนนะคะว่าเฮ้ยวันหนึงอยากมีแบบกลับมา
อืม
reunion คอนเสิร์ตใหญ่กันแบบคิดถึงมากอะไรเงี้ยหลังจากที่ทุกคนได้ออกกันนะคะแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะได้มาเป็นจริง
อืม
เลยมันเลยกลายเป็นว่าเหมือนพอได้ข่าวแล้วพอทีมงานมาคุยกับเราอ่ะมันเหมือนแบบดีใจมากๆจนแบบน้ำตาจะไหลอะไรเงี้ยอืม
ในยุค กามิกาเซ่ เนี่ย ในยุคนั้นเราประทับใจอะไรในยุคนั้นครับ?
ยุคนั้นเหรอหวายประทับใจแบบ friendship การเป็นเพื่อนกับเขาเรียกว่าไงดีอะความเป็นทีมเวิร์คของทุกคนในคามิกาเซ่ค่ะเวลาเราทำงานด้วยกันนะมันยากกว่าที่ทุกคนคิดมากคิวก็ต้องพร้อมกันถูกปะคะคิวต้องตรงกันเวลาไปถ่าย เอ็ม วี รวมใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะหรือคอนเสิร์ตก็ต้องซ้อมด้วยกันถ้ามีวันไหนที่คนนึงมาไม่ได้ก็ต้องยกก็ต้องเอาเป็นวันที่ทุกคนได้จริงๆคือความทีมเวิร์คของคามิกาเซ่ช่วงนั้นอะหวายรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมาแทนได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
ก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ยัง เรายังประทับใจอยู่อืม
ดีมากใช่ประทับใจแล้วก็คิดถึงมากคิดถึงตลอดใช่คือเวลาพูดอย่างเงี้ยคือหวายก็นึกนึกใช่นึกภาพตามอดใจรอนิดนึงคือต้องปลอบตัวเองด้วยคือแบบปลอบตัวเองแล้วปลอบคนดูว่าอดใจรอนิดนึงนะ
นึกภาพตามเนาะ เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน
ใช่เดี๋ยวได้รู้กันแล้วก็จะได้ happy แน่ๆหวายว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเหมือนแบบตั้งใจทำให้ทุกคนจริงๆค่ะ
อ่าอดใจรอกันนิดหนึ่งนะคะ
ใช่นะครับก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตในภาพจำของใครหลายๆคนในช่วงยุค สองพัน ได้เนาะ
ใช่นะบางคนเติบโตมากับเนี่ยแหละเหล่ากามิกาเซ่นะ ตอนนี้โตมาแล้วทำงานแล้วก็สามารถที่จะไปอุดหนุนแล้วก็ไปกรี๊ดย้อนวัยกันได้
ใช่ครับเอามาถึงหนุ่มคนนี้กันบ้างนะครับคุณออกัส วชิรวิชญ์นะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็มีแผนที่จะทำงานไปด้วยพร้อมกับการเป็นนักกีฬาไปด้วยครับ หนุ่มหล่อมากความสามารถนะครับออกัส วชิรวิชญ์ที่ก่อนจะมาเป็นนักแสดงนั้นเนี่ยเจ้าตัวเคยเป็นนักกีฬาเทนนิสมาก่อน โดยหนุ่มออกัสเผยว่าแข่งเทนนิสมาตั้งแต่เด็กๆ เลิกเล่นไปตอนเข้าวงการใหม่ๆ แต่พอได้มีโอกาสไปดูสนามแข่งที่ประเทศฝรั่งเศสก็กลับมามีไฟอีกครั้ง แต่โชคก็ไม่เข้าข้างครับ เพราะว่าเจ้าตัวดันมีปัญหาเกี่ยวกับหลังซะก่อน จึงทำให้ไม่สามารถลงแข่งได้อีก แต่หนุ่มออกัสก็ไม่ทิ้งความชอบด้านกีฬา เพราะเจ้าตัวนั้นได้หันมาเล่นสนุกเกอร์แทน และวางแผนเอาไว้ว่าจะเริ่มเล่นจริงจังในช่วงปลายปีนี้ ควบคู่กับงานในวงการบันเทิงด้วยครับ
กัสมีปัญหาที่หลังด้วย ก็เลยทำให้แบบไปแข่งก็คงสู้เขาไม่ได้อะก็เลยแบบว่า เออสนุกพอได้อยู่แค่ก้มเฉยๆอะไรเงี้ยตอนนี้ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่บ้านครับทำโต๊ะสนุกที่บ้านแล้ว <laughs> ใช่แล้วก็ซ้อมแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีเวลาซ้อมมากเท่าไหร่เพราะว่ายังทำงานด้านวงการอยู่แล้วก็ทำเกือบทุกวันอะไรเงี้ยก็ถ้าจะเริ่มจริงๆก็คง ปลายปีแล้วก็ปีหน้าอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะซ้อมให้ได้มากที่สุดเพราะด้วยความที่เป็นคนรักกีฬาอยู่แล้ว ก็ทางด้านวงการก็อาจจะ เบาๆลงให้มันสมดุลพอๆกัน จริงๆหวังไประดับโลกเลย <laughs> แต่ว่าคือไม่เก่งขนาดนั้นไงแต่ว่าเราเป็นคน ตั้งแต่เทนนิสแล้วเราก็อยากไประดับโลกเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็พยายามตั้งเป้าหมายไว้สูงไว้ก่อนนะ จะได้ไม่ได้ก็อีกทีนึงแต่ก็ได้บทเรียนจากเทนนิสแล้วว่าการกดดันตัวเองมากเกินไปมันไม่ดี ก็พยายามจะ มาปรับใช้กับสนุกก็คือแบบว่าเรา enjoy เรามีความสุข เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก แล้วก็ทำพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน มันก็น่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็มีความสุขไปด้วย
นี่ต้องยอมรับในความเป็นนักกีฬาตัวจริงเลยนะครับ คือกีฬาหนึ่งเนี่ยเล่นไม่ได้แล้ว แต่ก็ยังสรรหากีฬาใหม่มาทดแทน
อืม ค่ะ
เต็มๆได้อะเนาะ
จริง ๆ แล้วอะบ้านเราเนี่ยคนจะมองว่าคนที่เล่นสนุกเกอร์ไปในทางที่แบบไม่ไม่ค่อยไอ้นี่ เพราะมันจะเป็นสถานที่กลางคืนที่เขาจะมีโต๊ะพูลโต๊ะสนุก แต่จริงๆ อยากจะให้มีโต๊ะสนุกในที่อื่นที่ไม่ใช่สถานบันเทิงยามราตรีเนี่ยเพื่อเด็กที่เขาสนใจเขาจะได้ไปต่อยอดแข่งระดับประเทศได้
ใช่ครับ
ค่ะมาถึงเรื่องของคุณปูแบล็คเฮดนะคะก็ปลาบปลื้มว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนเนี่ยแต่แฟนๆ ก็ยังคงชื่นชอบในบทเพลงเขาอยู่นะคะ วง แบล็คเฮด นะคะเป็นอีกหนึ่งวงร็อกของเมืองไทยที่ได้รับความนิยมในทุกเพศทุกวัย เรียกได้ว่าวัยรุ่นยุคนี้ก็ยังคงฟัง แล้วก็ยังรู้จักวงร็อกค่ะ ที่สำคัญผลงานของ แบล็คเฮด ก็ยังคงได้ยินกันเสมอในสถานที่เที่ยวยามราตรี จึงทำให้อยู่มาได้ทุกยุค ส่วนซิงเกิลใหม่ที่ปล่อยไปกับเพลงสติค่ะสติ ทางวงก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทำให้ทุกคนได้สนุกและก็โดดตามกันนะคะ
เสน่ห์ของ แบล็คเฮด ของเพลงของ แบล็คเฮด มันผมว่ามันมีความหลากหลายมากกว่าครับ มันก็มีทั้งเพลงช้าที่ที่เป็นสำเนียงของ แบล็คเฮด เป็นเพลงช้าที่อกหักก็คือแบบมีหลายแง่มุมอ่า
เพลงยอมรับเพลงอยู่ไปไม่มีเธอเพลงยืนยันเพลงเหตุผลที่มันมีหลากหลายแง่มุมในความรักใช่ไหมที่มันมีทั้งสมหวังมีทั้งรักคุดมีทั้งเธอทิ้งฉันฉันทิ้งเธอมีทั้งรักไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะ
อ่า ครับ
และเสน่ห์อันนึงก็คงเป็นพวก อะไรเพลงกระโดดเพลงเร็วอย่างที่เรียกว่าเพลงเพลงกระซิบเพลงเล่าจ๋าเพลงอะไรอย่างนี้ที่ยังอยู่ในวงเล่าแล้วก็อยู่ในเทค
เพลงเร็วๆ
อยู่ในเทคต่างๆนะฮะเสมอมานะก็เลยยังอยู่ครับ
<laughs> ตราบใดยัง นอกจากที่เพลง แบล็คเฮด จะเป็นเพลงประจำผับแล้วก็ มีคนกระโดดขึ้นมาเต้นแล้วก็จะมีการได้ได้ระบายออกทางคำพูดด้วยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่ทำให้มี activity นะฮะในการในการดูคอนเสิร์ตนะครับทุกครั้งที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตกับเพลงเพลงเพลงนี้ครับเพลงเพลงเพลงกระซิบก็จะมีคนกระโดดแล้วก็ร้องกัน ผมก็เลยคิดว่าเพลงสติขาดสตินี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราก็หวังไว้เหมือนกันว่าจะมีเพื่อนๆฟังแล้วลุกลุกขึ้นมากระโดดแล้วก็ร้องด้วยกัน
อ่าดีใจที่เห็นวงร็อกคุณภาพมีงานใหม่ออกมานะคะ
ครับผม
อืม
มาดูเรื่องราวของคุณแม่คุณลูกกันบ้างนะครับวิกตอเรียเบคแฮมและลูกสาววัยเจ็ดขวบนะครับล่าสุดเนี่ยเขาได้ควงคู่กันไปทำสวยเข้าสปาครับ สมราคากับที่เป็นคุณแม่สาย beauty และเจ้าแม่แฟชั่นคนดังนะครับสำหรับวิกตอเรียเบคแฮมเมื่อล่าสุดเธอมีการโพสต์เรียกเสียงฮือฮาให้กับชาวโซเชียลกับการพาเด็กหญิงฮาร์เปอร์เซเว่นลูกสาวคนเล็กและคนเดียวในบ้านวัยเจ็ดขวบไปเข้าสปานวดหน้าเพิ่มความสวยกับคุณหมอบาบาร่าสเตริมซึ่งก่อนหน้านี้โด่งดังมากในฐานะผู้คิดค้นสูตรสตาร์ความสวยสไตล์แวมไพร์ด้วยการฉีดพลาสมาหรือว่าสเต็มเซลล์ของคนคนนั้นกลับเข้าไปที่บริเวณใบหน้าเพื่อรักษาความเต่งตึงและอ่อนเยาว์
โอ้โห แต่งานนี้กับเคสของเด็กหญิง Harper Seven ดูแล้วไม่น่าจะโหดเท่ากับคิมคาร์เดเชียนที่เคยทำกับคุณหมอคนเดียวกันก่อนหน้านี้นะคะ ที่เคยเห็นว่ามีภาพ โอ้โห เลือดกระจายเต็มหน้า ให้เห็นเป็นจุดๆๆ เพราะดูจากภาพแล้ว Harper Seven ก็น่าจะเป็นคอร์สเสริมความงามแบบเบาๆ ให้เด็กน้อย เหมือนอย่างที่แคปชั่นของ Victoria Beckham บอกว่าคอร์สหน้าเด็กกับคุณหมอคนเก่งคนที่บอกไป
ก่อนที่หลังจากนั้นจะมีภาพเธอและครอบครัวนะครับรวมถึงคุณสามีเดวิดเบคแฮมไปลองทานอาหารมังสวิรัติกันสรุปว่างานนี้เนี่ยอะไรที่คิดว่าดีเลิศวิกตอเรียเบคแฮมขอพาลูกและสามีไปลิ้มลองกันให้หมดเลยทีเดียวครับ อ่าก็ถือว่าเป็นสีสันของเทศกาลแห่งวันเฉลิมฉลองด้วยนะไปทำสวยกันไปทานข้าวกันแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อ่าคือวิกตอเรียเขาก็เป็นมังสวิรัติมานานแล้ว แต่ว่าลูกๆกับสามีไม่ไม่ได้กินเหมือนเธอ แต่ก็ไม่เป็นไรก็อยู่ด้วยกันได้
อ่า ครับผม
ตอนนี้นะคะก็มาติดตามเรื่องราวของดาราที่มีปัญหาเยอะพอสมควรชายาลาเบิฟนะคะ หลังจากที่โดนแฟนเก่าเนี่ยฟ้องร้องไป เดี๋ยวทนายของชายาก็จะมายืนยันนะคะ ว่าตัวของเขาพร้อมที่จะเข้ารับการบำบัดค่ะ ตัวแทนทางกฎหมายของชายาลาเบิฟพระเอกชื่อฉาวจากหนัง Transformers สามภาคแรกรวมถึงหนังอีโรติกชื่อดัง Nymphomaniac นะคะได้ยืนยันว่าตัวดาราหนุ่มวัย สามสิบสี่ ปีคนนี้เต็มใจจะเข้ารับการบำบัดรักษาภาวะเสพติดและความผิดปกติทางจิตของตัวเองพร้อมระบุว่าชายาลาเบิฟรับรู้ถึงสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่และทางทีมงานก็อยู่ระหว่างการคัดหาโปรแกรมที่เหมาะสมที่จะดูแลพระเอกคนดังในระยะยาวสำหรับการเข้ารับการบำบัดในครั้งนี้ค่ะ
ทั้งนี้นะครับนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาชาลาเบิฟขึ้นพาดหัวข่าวในประเด็นเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงและการทะเลาะวิวาทมาอย่างต่อเนื่องไม่นับรวมพฤติกรรมประหลาดระหว่างโปรโมทผลงานโดยเขาเนี่ยเคยเอาถุงกระดาษมาครอบศีรษะระหว่างเดินพรมแดงในงานเทศกาลหนังมาแล้วด้วยและล่าสุดประเด็นนี้กลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่ เอฟ เค เอ Twigs ศิลปินสาวชาวอังกฤษยื่นฟ้องกรณีที่เธอถูกชาลาเบิฟกระทำทารุณทั้งร่างกายจิตใจและอารมณ์ระหว่างคบหากันในช่วงระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า หลังพบรักกันในกองถ่ายทำหนังเรื่อง Honey Boy โดยประเด็นนี้ทางผู้กำกับหนัง Honey Boy ออกโรงสนับสนุนข้อกล่าวหาของ เอฟ เค เอ Twigs ครับ
ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนี้นะคะ ศิลปินสาวนักร้องอย่างเซียก็แฉว่าชายาลาเบิฟเนี่ยเคยมีพฤติกรรมมากรักตอนร่วมงานกัน โดยฝ่ายชายก็เข้ามาจีบเธอ ทั้งที่เขาก็มีคนดูแลกันอยู่แล้วนะคะ แต่โกหกว่าตัวเองเป็นโสด ซึ่งเรื่องนี้ เอฟ เค เอ Twigs ก็ออกมาสนับสนุนข้อกล่าวหาของเซียด้วย อือหือ ก็ถ้ารู้ตัวก็บำบัดให้หายไวๆ
ใช่ครับเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับมาดูความหวานของคู่นี้คุณเวียร์และเบลล่ามีการอวยพรกันแบบหวานมากๆทีเดียวครับ กลับมากันในเบรกนี้นะครับมาดูเรื่องราวหวานๆกันบ้างนะครับระหว่างคู่นี้คุณเวียร์และเบลล่านะครับล่าสุดเนี่ยเป็นวันเกิดของฝ่ายหญิงพี่เวียร์เนี่ยก็มีการอวยพรน้องเบลล่านะครับแบบไม่มีคำว่ารักแต่ว่าทำเอาหลายคนนั้นฟินกันไปเลยทีเดียวครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความสุขของนักแสดงสาวเบลล่ารานีนะครับหลังไปเข้าวัดทำบุญกับคุณแม่เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาแถมยังได้ร่วมเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆและคนในครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกด้วยในขณะที่หวานใจหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับข้อความอวยพรเบลล่าด้วยข้อความที่ระบุว่าขออยู่ใกล้ๆในทุกๆความรู้สึกปีนี้ผ่านไปไวเหมือนกันแต่ก็ได้ทำอะไรหลายอย่างนะเป็นอีกปีที่มีความทรงจำดีๆมากมายขอบคุณแอดเบลล่าแคมเปญที่ คอยสนับสนุนความเป็นลุงดื้อๆมาตลอดเลย ปีหน้ามีอะไรให้ได้ทำอีกเยอะมากๆ สู้ไปด้วยกันนะครับผม
อือหือเป็นประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักแต่ลึกซึ้งจับใจนะคะ จนหลายคนที่อ่านแล้ว ถึงกับบอกว่ารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นแทนสาวเบลล่าเลยล่ะค่ะ การที่มีคนข้างๆสู้ไปด้วยกัน มันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โห
สวีทหวานทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ มาถึงเรื่องราวของคุณแอฟทักษอรนะคะ ก็บอกว่าลูกสาวน้องปีใหม่บ่นว่าอยากได้น้องนะคะ ตั้งแต่กลับมารับงานในวงการแบบเต็มตัวนะคะ แอฟทักษอรก็ยอมรับว่างานแน่นมาก แต่ก็สนุกดี เพราะได้ทำอะไรที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนแอฟไม่ใช่คนที่พูดเก่งนะคะ แต่ตอนนี้พูดเยอะขึ้น เพราะน้องปีใหม่ค่ะ จากที่ไม่ชอบอธิบายอะไร พอมีลูกปุ๊บเธอก็พูดเยอะที่สุดในชีวิตคราวนี้แหละค่ะสำหรับเรื่องหัวใจนะคะ แอฟก็เผยมาว่าก่อนหน้านี้ไม่อยากจะเล่นละครดราม่าชีวิตครอบครัว ชีวิตคู่ที่มีปัญหาเลย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนมักจะให้งานแบบนี้กับเธอเยอะ และอาจจะเห็นว่าไปเชื่อมโยงกับชีวิตจริง แต่แอฟก็อยากจะหนีทางนั้นนะคะ ส่วนตอนนี้ไม่มีคนมาจีบเลย เธอยอมรับว่าไม่เคยปิดใจนะ แต่ก็ไม่ได้สนใจสำหรับคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องทำงาน มันไม่มีเวลาที่จะคิด แต่จริงๆ ลูกสาวก็เปิดรับแล้วก็ผลักดันตลอดเชียร์ไปหมดเลย เขาอยากเห็นแม่ยิ้ม ก่อนหน้านี้น้องปีใหม่ก็บอกว่าอยากมีน้องค่ะ แต่แอฟก็บอกไปว่าแม่จะมีได้ยังไง แม่อยู่กับหนูทุกวันไม่เคยอยู่กับใครเลย ลูกก็บอกว่าเดี๋ยวหนูหาให้เอง ลูกไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องดราม่าค่ะ
การแต่งงานก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกครั้ง หรืออาจจะไม่แต่งก็ได้ เพราะยิ่งโตขึ้น รูปแบบการใช้ชีวิตคู่มันมีมากกว่าที่คิด แต่ตอนนี้เห็นบางคนใช้ชีวิตคู่แบบไม่ต้องแต่งงานก็ได้ มันแล้วแต่ตัวแอฟและคู่ณวัยนั้น สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของแอฟตอนนี้คือครอบครัว
มาถึงเรื่องราวดราม่าเดี๋ยวนี้ดาราเขาก็จะมีช่อง YouTube ของตัวเองกันเยอะแยะนะคะ
ใช่ครับ
แล้วล่าสุดค่ะทางฟรัง นรีกุลเองนะคะ ก็นำเสนอคอนเทนต์แต่ค่อนข้างที่จะแหวกและทำให้สังคมส่วนใหญ่ติติงเธอมานะคะ คือเธอเนี่ยแกล้งทำเป็นแฟนกับน้องแท้ๆของเธอนั่นเอง ตั้งใจทำคอนเทนต์ลงในช่อง YouTube ของตัวเองเพื่อสร้างความสนุกสนานนะคะ แต่กลับโดนวิจารณ์ยับเลยสำหรับนักแสดงสาวฟรัง นรีกุลค่ะ โดยเจ้าตัวก็มีการโพสต์คลิปลองเป็นแฟนกับน้องชายตัวเองแท้ๆหนึ่งวัน แต่ภายหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่สร้างสรรค์ เนื่องจากปอนพลวิทย์คือน้องชายแท้ๆของเธอ และมันอาจจะเป็นการส่งเสริมค่านิยมผิดๆให้เกิดขึ้นก็ได้
ล่าสุดสาวฟรังได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวนะครับ มีข้อความว่าทุกคนเราอยากขอโทษอีกครั้งสำหรับเรื่องคลิปที่เราลงไปเมื่อวานนี้ทางช่อง YouTube ของเรา เราไม่มีคำแก้ตัวใดๆเลยกับเรื่องนี้ ทั้งหมดมันเกิดจากความที่เราคิดน้อยเกินไปจริงๆ เราคิดถึงแต่ความสนุกแต่ไม่ได้คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา รวมทั้งเราไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ให้ดี และเข้าใจเพียงพอ ขอโทษที่ใช้แพลตฟอร์มของตัวเองในการนำเสนอสิ่งที่อาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิด และอาจจะมีส่วนในการสร้างค่านิยมที่ผิด ขอโทษที่ทำให้หลายๆคนผิดหวัง ขอโทษที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับหลายๆคน ขอโทษจากใจจริงๆนะคะ ครั้งหน้าจะระวังมากกว่านี้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกค่ะ
จากดราม่าดังกล่าวในปัจจุบันทั่วโลกนะคะ ก็มีการรณรงค์ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ incest หรือว่าการมีความสัมพันธ์ในสายเลือดเดียวกันนั่นเอง จากเหตุการณ์ที่มีเหยื่อหลายรายนะคะ ต้องถูกคนในครอบครัวคุกคาม จึงมีความจำเป็นที่จะต้องปลูกฝังและให้ความรู้ในประเด็นดังกล่าวนะคะ แหมนึกถึง Game of Thrones ขึ้นมาทันที
อา แต่ก็เข้าใจเธอนะครับ คือแบบว่าครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากมายอะเนาะอืม
อ้าวคงคิดว่าเป็นคอนเซปต์ตลกตลกไงแต่คือคนส่วนมากเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะมันมันไม่ดีเดี๋ยวเด็กดูแล้วอยากจะอ่ะพี่มาคบกันไหม
อา <chuckles> ใช่ครับ
<laughs> อะไรอย่างนี้อืม
อา มาถึงเรื่องราวของโควิด สิบเก้า กันบ้างนะครับ เรียกว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบไปอย่างมากมายนะครับ รวมถึงในวงการบันเทิงเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มีสกู๊ปพิเศษนะครับ กับวิถี New Normal และโควิด สิบเก้า ที่ทำให้วงการบันเทิงนั้นต้องเปลี่ยนไปครับ
ปี สองพันยี่สิบ สาหัสกันทั้งโลกหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มต้นขึ้นที่จีน และเมื่อมีการยืนยันการติดเชื้อของทอมแฮงค์สวัย หกสิบสี่ ปี และริต้าวิลสันภรรยาในเดือนมีนาคม ขณะอยู่ที่ออสเตรเลีย วงการบันเทิงฮอลลีวูดซึ่งถือเป็นตลาดบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็สั่นสะเทือน และหันมาจับตาเรื่องนี้ทันที ถัดจากนั้นมีรายงานดารานักร้อง ติดเชื้อไวรัสชนิดนี้อีกเพียบนับไม่ถ้วน ทั้งที่ยอมรับทันทีและเปิดเผยภายหลัง ตั้งแต่อดีตสาวบลอนด์โอกลาครูเรียนโก ไอริสเอลบา แดเนียลดาคิม พิงค์ อันเดรียโบเชลลี่ แอนโทนิโอ แบนเดรัส เดรนจอห์นสันหรือ The Rock พร้อมด้วยลูกและภรรยา โรเบิร์ต แพตติสัน คานเยเวสต์ ไปจนถึงนักเตะดังคริสเตียโน โรนัลโด โดนัลด์ ทรัมป์ ผู้นำสหรัฐ หรือแม้แต่เจ้าฟ้าชายชาลส์ และเจ้าชายวิลเลียมแห่งราชวงศ์อังกฤษ เจ้าชายอัลแบร์แห่งโมนาโก ฝั่งเอเชียที่เกาหลีใต้ จอนยุนฮักวงซูเปอร์โนวาติดโควิด สิบเก้า เป็นรายแรก จากนั้น ฮอดงวอน คิมวอนแฮ ซอซึงจอง ติดเชื้อจากเพื่อนนักแสดงและทีมงานในกองถ่ายในการระบาดระลอกสอง ที่ญี่ปุ่นก็เช่นกัน การระบาดรอบสองทำคนบันเทิงติดเพียบ ทั้งโทรุวงวันโอเคร็อกและสมาชิกวง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ทั้งอดีตและปัจจุบัน ส่วนที่อินเดีย อมิตาภัจจัน ลูกชาย ลูกสะใภ้และหลานสาวติดยกครัว ไม่เพียงแค่ยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มทวีคูณ ไวรัสชนิดนี้ยังฆ่าชีวิตผู้คนหลักล้านทั่วโลก ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงวัย โดยเจ้าหญิงมาเรียเทเรซาแห่งบูบงปามา พระชนม์ แปดสิบหก พรรษา ถือเป็นเชื้อพระวงศ์รายแรกของโลกที่สิ้นพระชนม์จากโควิด สิบเก้า ส่วนคนบันเทิงที่เสียชีวิตจากโรคนี้มีตั้งแต่เคนชิมุระตลกญี่ปุ่นรุ่นใหญ่แห่งรายการคู่หูคู่ฮาวัย เจ็ดสิบ ปี นิกโคเดโร ดาราบรอดเวย์ ที่แม้จะถูกตัดขาแต่ไม่อาจยื้อชีวิตได้ ศิลปินเพลงโฟล์กรุ่นใหญ่ จอห์นไพรน์ ดาราอาวุโส อลิซาเบธ รีฟิเอโล จากหนังจอส และมาร์คบลัม อดัมเชอร์ซิงโกแห่งวง Fountain of Wayne บรูซ วิลเลียมสัน อดีตนักร้องนำวง The Temptations รวมถึงเคนโซ ทาคาดะ ดีไซเนอร์ญี่ปุ่นเจ้าของแบรนด์เคนโซวัย แปดสิบเอ็ด ปี โดยสถานการณ์การระบาดส่งผลให้การดำเนินงานในหลายภาคส่วนหยุดชะงัก ขณะเดียวกันการรวมตัวของฝูงชนเป็นสิ่งต้องห้าม รวมถึงการดูหนังในโรงภาพยนตร์ โดยหลังการระบาดหนักในสหรัฐ หนังฟอร์มยักษ์เพียง สอง เรื่องที่ได้รับการฉายในปี สองพันยี่สิบ คือ Tenet และมู่หลาน ส่วนที่เหลือปรับตารางเลื่อนฉายกันระนาว นำโดยหนัง No Time to Die หรือ James Bond ภาค ยี่สิบห้า เลื่อนจากเมษายนปี สองพันยี่สิบ เป็นเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงหนัง Jurassic World Dominion Fast and Furious ภาค เก้า Top Gun Maverick Black Widow A Quiet Place ทู รวมถึงโปรเจกต์ Reunion Sitcom ยุค เก้าสิบ เรื่อง Friends ภาคของวงการดนตรี การจัดคอนเสิร์ตออนไลน์กลายเป็น New Normal ของวงการเพลงโลก ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตการกุศล One World Together at Home เพื่อให้กำลังใจผู้อยู่แนวหน้ารับมือโควิด สิบเก้า และแฟนเพลง ซึ่งมีศิลปินจากทั่วโลกร่วมร้องร่วมเล่นดนตรีส่งความสุขจากที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีโชว์ออนไลน์แบบคอนเสิร์ตจัดเต็มที่ค่ายเพลงโดยเฉพาะแดนกิมจิ นำร่องโดยค่าย เอส เอ็ม Entertainment ต้นสังกัดวงดงบังชินกิ Super Junior เอ็น ซี ที Super M WayV ส่วนค่ายเพลงอื่นไม่น้อยหน้า เห็นได้จากโชว์ของวง Twice On and Off ATEEZ และ บี ที เอส โดยวงหลังสุดนี้จำนวนผู้ชมเยอะเป็นสถิติโลกเกือบหลักล้าน ด้วยโปรดักชันที่ชวนตื่นตาตื่นใจ เรียกว่าโชว์ยุคใหม่สไตล์ New Normal น่าจะเป็นความบันเทิงทางเลือกไปอีกนาน ตราบใดที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่ดีพอ ให้กลับมาจัดคอนเสิร์ตโชว์ต่อหน้าผู้ชมจำนวนมากได้เหมือนเดิม
แล้วมันก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ ฉะนั้นพวกเราคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ปกป้องตัวเองและคนที่คุณรักด้วยการไม่ประมาท อืม
ถูกต้องครับ ปิดท้ายกันในวันนี้นะครับ มีข่าวสารที่ดีๆมาฝากกันนะครับ กับช่องทางติดตามสำหรับการอัปเดตข่าวบันเทิงสุดฮอตและคลิปดาราสุด Exclusive แบบสด ลึกและจัดเต็มครับ ส่งตรงถึงมือคุณผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ก่อนใคร รับรองได้เลยนะครับว่าไม่มีตกข่าวอย่างแน่นอน สามารถสมัครทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ พิมพ์ E ส่งมาที่ สี่ สอง สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สามารถทดลองใช้ฟรี ห้า วันครับง่ายๆเลยนะครับ เอานำมือถือขึ้นมาแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลย หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก เก้า ศูนย์ สาม แปด เริ่มเปิดบริการวันนี้วันแรกเลยทีเดียวครับ
ต้องลากันไปแล้วนะคะ ขอบคุณฉากสวยๆ จาก เอ็ม บี เค Center นะคะ ที่ในปีนี้มาในธีมคริสต์มาสไทยมาลัยใบตองค่ะ
และคุณผู้ชมนะครับก็สามารถติดตามช่องทางต่างๆของทาง True Visions และรายการของเราได้นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ แอดหน้าจอนี้ได้เลย รวมถึงทาง Facebook นะครับ รวมถึง YouTube ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วนะคะ ติชมมาได้นะคะ อีเมลอยู่ข้างล่างนี้รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี อยากจะฝากให้ได้ดาวน์โหลดกันด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วต้องขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ